จะเป็นอย่างไรเมื่อผมลองตีบวก7วอซามูไรยกเซต นี้คุณอยู่กับผม NongNewz กันอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้นิวจะมาตีบวก เซต วอซามูไรนะครับ เป็นบวก7อ32เนาะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็น ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังตีบวกไม่เป็นเนาะอยากจะใส่แบบบวก7อ32เนี่ยจะต้องทำยังไงก็เดี๋ยวดูคลิปนี้ตามได้เลยครับ ไปพิจารณาเอาเองแล้วกันเนาะว่าเอ้ย ตีบวกคุ้มไหมหรือว่าไปซื้อบวก7มาเลยดีกว่านะครับโอเคใบบวกนิวพร้อมแล้วเนาะใบละนิวเตรียมมา30ใบนะครับขั้นตอนแรกเนาะถ้าเราตีขึ้นบวก1เนาะให้เราใช้ใบ high up เนาะ ตัวนี้นะครับขึ้นบวก1แล้วก็บวก2บวก3บวก4บวก5เราจะใช้เป็นใบ unique นะครับแล้วก็ บวก5ไปบวก7นะครับเราจะใช้เป็นใบ rare เดี๋ยวเรามาตีบวกกันก่อนเนาะซึ่งเบื้องต้นตอนนี้ นิวตีเป็นบวก1อ2หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตีขึ้นเป็นอ เท่าไหร่วะ เป็นอ32เนาะ4เนี่ย 10 30ใบมันพอบอกมันไม่พอดิ30ใบ นี่ ได้แล้ว1ชิ้น เราเริ่มเอาแบบง่ายๆก่อนนะฮะ ฮะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อมันมีชิ้นที่ยังไม่ได้ตีบวกด้วยโอ้โห ไอ้นิวก็นึกว่าตีบวกหมดแล้วอ่ะนี่มาเริ่มชิ้นนี้เลยอ่ะจะได้เห็นภาพเพื่อนๆนี่ แล้วกูเพิ่งเห็นไง โอ้ ก็ว่า ทำไม นี่เลย คนดูเห็นภาพเลยทีนี้อันนั้นเราก็จะเสียตังไปประมาณ 200,000 เซนฟรีๆเนาะ 200,000 300,000 เซนนี่ฮะก็ตีขึ้นบวก4เนาะ นี่แล้วเราก็ตีขึ้นบวก5นะครับ อันนี้ดวงดีเดี๋ยวลองดึงเลยแล สัก1ใบ เผื่อแบบดวงดีติดใบเดียวเลยอย่างเงี้ยก็จะได้แบบอันนี้เลย ชื่อขึ้นไหม ชื่อไม่ขึ้น อันนี้สวยละลองอีกใบลองอีกใบ กดไปเลย เอ๊ะชื่อยังไม่ขึ้น แปลกๆแล้วโอเคไว้ก่อนไปตีชิ้นอื่นก่อนแล้วกัน อันนี้บวกยังอันนี้บวกแล้วโอเค ตกใจตกใจ ต้องดูจริงๆ อ่ะ ไม่ขึ้น 90% เลยนะเนี่ย เพื่อนๆต้องรับความเสี่ยงนะ มาดูกัน ว่านิวจะหมดเท่าไหร่ อันนี้นิวตีขึ้นไว้บวก4ก็แล้วกัน ก็ ในตรงนี้นิวใช้งบประมาณไปทั้งหมดนิวซื้อใบ unique มาทั้งหมด30ใบเนาะตีเป็นเงินนอกประมาณ350บาทครับผม350บาทเนาะ มาดูซิว่า อันนี้แค่เฉพาะใบ unique อย่างเดียวนะขึ้นบวก4นะนิวจะขึ้นบวก4ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็บางชิ้นเดี๋ยวนิวขึ้นบวก5นะครับ แต่คิดว่าไม่น่าพอละไม่พอละ ต้องกี่ใบวะเนี่ย ไม่พอเหรอ เป็นบวก กางเกง5บวก5ชิ้นเดียว นี่ จึ๊บ อย่างละ3อ๋อโอเคก็จะเป็นบวก4หมดพอดีนะครับเนี่ย ผมหมดไป350บาทอะ เพื่อนๆเพื่อนๆคิดดูนะว่าผมได้แค่บวก4นะครับอันนี้คือโชคดีโชคดีนะไม่แทบไม่แตกเลยนะ ถึงแบบเปอร์เซ็นต์เขาจะบอกว่า8 89 86อะไรก็ตามทีเถอะแต่จริงๆมันแตกนะเพื่อนๆอันตะลุยนะอันตะลุยนะ อันนี้เดี๋ยวผมน่าจะต้องซื้อใบ unique เพิ่มอีก เท่าไหร่วะ สัก น่าจะต้องแบบมี20ใบอะ ดูจากทรงแล้วอะ เดี๋ยว ผมไปซื้อใบบวกกับเขาก่อนแล้วกันเดี๋ยวตัดมาตอนตีบวกอีกกันนะครับ ไปเจอกันนิวว่านิวน่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ชิ้นส่วนสำหรับการทำนี่ไง unique แล้วก็เหมือนจะมี regen rejoin ด้วยนะนี่ไง จำได้ว่าตัวเองมี มาเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวลองตีหน้าต่อแล้วกันนี่เดี๋ยวผมจะใช้ใบแลเนาะ นี่ครับ ดูเนาะเดี๋ยวผมกดเลยนะเนี่ยถ้ามันขึ้นนี่เรียบร้อยติดเป็นบวก7นะครับก็จะเป็นบวก7อ32เนาะแต่ถ้าเราใช้ใบเอนี่ก็จะเป็น บวก7อ34ใบ regen นะครับ นี่ได้และ1อัน ขอบคุณครับอาริกาโตนี่นะเพื่อนๆใครจะซื้อใบบวกก็ซื้อกับคนนี้ได้เลยนะครับอยู่ 48 เนาะ ราคาดีมีมาตรฐานเนาะ มาเดี๋ยวนิวไปตีกันต่อ ก็ตอนนี้ได้หน้ามาแล้วอันหนึ่ง ต่อไปนะครับคือสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการตีขึ้น บวก5เนาะเพราะบางชิ้นก็ไม่ได้ง่ายเนาะ มาที่ผมเอามา20ใบอะเพราะว่า ผมรู้เลยว่านี่ไง เห็นไหมมันไม่ง่ายนะ นี่ไง ไปแล้วไอ้นิวเปลี่ยน V ก่อน อ้าว แล้วรุดด้วยปะโถ โอ้โหเกม มากลับมาอีกทีคุณผู้ชม นี่ หลุดไปเมื่อสักครู่ อ่ะลองกันต่อคู่นี้อ่ะเราไปตีอย่างอื่นก่อน เมื่อกี้บารมีไม่เกิดเลยแฮะ อันนี้โชคดีติดนะ อันนี้ก็โชคดีนะ อันนี้ล่ะ อันนี้ไม่ใช่ละ ลองตีไปเรื่อยๆนะฮะเราจะตีไม่ซ้ำกันนะ เอ๊ะ ลองอีกอันหนึ่งเพื่อความชัวร์ 55% นะครับเพื่อนๆนี่ไง โดนแล้ว ยากที่สุดคือตรงนี้แหละนี่ไง นี่ไง พอไหมล่ะเนี่ย กำลังมารอบกำลังมาปาล์มกำลังให้รอบ ปาล์มบอกกูหลอกจ้าหลอกเด้อสู หลอกเนาะ ปาล์มบอก เอาไป ปาล์มบอก เอายังก่อนปาล์มบอกยังก่อนยังก่อน ยังก่อนนะพี่ชาย มา เดี๋ยวนี่มาลองตีขึ้นดู เป็นชิ้นไหนก่อนดี ผมแล้วกันผม เสื้อมือได้ไหมมือ โอ้โหมือ อ่ะตีอีนี่ก่อนแล้วกัน เฮียบวก5ช่างลำบากแสนเข็ญ โอ้ยพ่อ นี่ขึ้นรัวรัว นี่เป็นไงล่ะ เราเล่นทีเผลอไงแล้วเราเอาเลยไง นี่ แล้วเราจะกดต่อเลยนะ อ้าวเฮียไม่ให้วะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวนิวลองตีนะนี่ถ้าสมมติว่าเราใช้มือใช้ใบรีเจนนะครับมันจะเป็นอ34เนาะนี่ดูเลยนี่นะติดเลยทีเดียวขอบคุณครับนี่จะเป็นบวก7อ34นะ มีชิ้นไหนอีกบวก4บวกอันนี้เป็นบวก4อยู่ ขอเป็นบวก5ได้ไหมล่ะ โอ้ แล้วมันไม่พอดิ มันไม่พอ เดี๋ยวนะ โทรมา เอาหมดเอาหมด เอ้ยติดพอดี นี่ไง กดไปเลย นี่NongNewzเป็นไง แจ่มแมวแวววับแล้วก็ โอ้ยกางเกงไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม โอ้ยชื่อไม่ขึ้น เฮ้ยจังหวะนี้แหละกำลังเงียบ เอ้ยไม่ขึ้นอีกแล้ว โอ้ย เอ้ยนี่ไอ้นิวตีขึ้นมา นี่ แต่ไอ้นิวมันขอรัวๆเลยไงกางเกง รูปกางเกงขึ้นมา เอาไป ไว้ก่อนนิว ไว้ก่อน ดูนะเพื่อนๆดูนะว่ามันไม่ใช่อันนี้ยากนะเนี่ยเห็นปะ นี่ หายไปแล้วนี่ มา เราได้มากี่ชิ้นละ เหลืออีก2ใบ3 2 1คึบ อ้าว ใบสุดท้าย2 1คึบ ขึ้นอ้าวไม่ขึ้นเงียบโอ้โห ไหนก็ไหนๆละนี่เรากดซื้อ นะ ฮึบ ขึ้นหน่อยเอ้ยไม่ขึ้นไม่ โอ้ย ตื่นเต้น เอ้ย let's go bro เหลือ 5M สุดท้าย อย่าหาทำเลย เอาจริงๆอ่ะไม่เหลือจริงอย่าทำเด้อบอกก่อน โอ้โห นี่เท่ากับว่านิวซื้อเซตนี้มาเกือบ 2,500 เลยนะ อย่าหาทำเด้อเซตนี้ที่ผมได้มาจากประมูลนะ 1,550 เนาะ แล้ว มันโคนไม่ครบด้วย อุ้ย เฮีย โอ้โหลืมถอดแก้วเฮ้ยคนดู ไม่เป็นไรเนาะ3ใบ โก อ้าวอันนี้ได้ออเพิ่มเหรอ เออได้ออเพิ่ม อ่ะขอทีเดียวได้ไหม แบบ ขอทีเดียวอะ มีโอกาสให้แค่ทีเดียวอะ ชื่อไม่ขึ้นโอเคโอ้โหเรียบร้อยก็ดู เรียบร้อยจ้า หมดตรงหมดตัวเบ็ดเสร็จประมาณหมดไปประมาณพันเศษครับเพื่อนๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการตีบวกเซตวอลซามูไรบวก7อ32ยกเซตเนาะก็สรุปยอดโดยรวมนะครับนิวใช้งบประมาณในการตีบวกไป เท่าไหร่อ่ะนิวใช้งบประมาณไป 1,140 บาทเนาะ ก็เอาจริงนะฮะก็ซื้อเองดีกว่าเนาะแต่อันนี้นิวมาทำให้ดูเป็นวิทยาทานเนาะว่าเอ้ยนี่ขนาดนิวก็แบบ ถือว่าดวงดีไหมอ่ะก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็ติดรัวๆอยู่นะก็มีแค่แบบแหกไปชิ้นเดียวเอง ก็ถือว่าโชคดีนะ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้นิวด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นิวมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ see you ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปได้จู้